ไปกันก่อนเลย
มึงแบบมึงนักวิ่งเขาจัดอะ
โอ้ฝนตก
ไม่หมอกหมอกขึ้นแล้วหมอกขึ้นมา
เรารอฝนก่อนไหม
เฮ้ยระวังระวังด้านบนมีพิษ
อุ้ยเรียบร้อย
โอ้ ย โอ้ยเฮ้ย
Let's go
ไม่ใส่มินไม่ใส่
เออพี่เอาหอยไว้ในหอยอะไร
เนี่ยหอยทำอะไรอะหอยทำอะไรอะ
เอาก็บอกแล้วไงพี่เอาไว้
ไม่ ไม่รู้
burn
เบอร์นี่เบอร์นะเบอร์
เบิร์น
burn burn
เบิร์นหอยเฉย
burn ของคาปิบาร่าอันนี้นะผมเจอแต่ว่าผมทำใจหา
เว้ย เว้ย เฮ้ยเอาแปะเอาพงแปะไปด้วยน้องนั่นแหละน้องนั่นแหละพงแปะไปเลย
อะไรน่ะ
เขาไปทำไมวะ
อย่าให้หายด้วยกัน เป่าคาปิบาร่า
อ๋อ
กาบีบาลา
achievement เนี่ยพี่ ดาวครับดาว
มินนี่มิน เว้ย ไอ้ เว้ย
เฮ้ยใช่ปลาอะไร
เฮ้ย
แปลกๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันวะ
มึงไม่มีขึ้นมึงไม่มีโอกาสได้ขึ้นนะเมื่อกี้มึงรู้ว่าถ้ากูทำอ่ะ
<laughs>
ต้องรับคนเดียวอ่ะอีกคนนึงต้องปล่อยทิ้งว่ะ
โอ้โห
อ๋อเราไป ไม่โดนไม่โดนตรงเนี้ยไม่เหลือเลย
อะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
ตกลงไม่โดนหรือไม่เหลือ
ไม่เหลือไม่เหลือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยแต่กูไม่โดนวะ
เอ
โอ้ย
อยากโดนป่ะเพื่อน
เอาไปที่
อ
อยากโดนไหม
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกรงใจเกรงใจเกรงใจ
ไม่เป็นไรเก่งใหญ่พี่
เออ
ผมไม่มีมอไซค์ไม่
ซื้อมาม่าไม่กินก็ได้
อุ้ย
งั้นไป
เดี๋ยวกินตอนเช้าทีเดียว
เซเว่นละ
อุ้ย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 
อุ้ยอะไร
ไม่มีอะไร
ผมแค่เฮ้ย
อุ้ย เอ้ย
อืม
เอ้ยมีคน มีหนอนบ่อนไส้ในทีมเรา
จัดการเลยปะ
เออจริงอย่าให้รู้นะ
ปีนี้เหรอ
จัดการเลยจัดการเลย
โอ้ผมต้องรอพิษอ่ะ
เอา เอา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 
นี่ว่าเออ
เอ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรลงมาหาเพื่อนเฉย
อ๋อคิดถึงเพื่อนคิดถึงเพื่อน
อ๋อ
เอ้ย
คือทำนี้ได้บ้างง่ายๆเลยเชื่ออ้อม
มีกล่องตรงนี้อ่ะพากันได้เลย พี่มีลูกโป่งพี่
เฮ้ยลูกโป่งลูกโป่ง
เฮ้ยไหนไหนไหน
ลูกโป่งพี่
อุ้ยอุ้ย
หลอกดูดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แม่งโดดเป็นเด็กเลยเหี้ย
ลูกโป่งลูกโป่ง
เด็กเด็กอยากได้ลูกโป่งอะ
ได้สามลูกเลย
แบบลูกโป่งลูกโป่งงานวัดอะเด็กอยากได้ลูกโป่งงานวัดอะไรเงี้ย
ลงมาจากชั้นสามอ่ะ
ไปไหนต่อในทีนี้จำไม่ได้
มันรีแมปแล้วดิ
ลูกบอลลูกบอล
เฮ้ยเฮ้ย
อะ
อะไรอะไรเอาลูกโป่ง
โอเคคุยกันได้ไหม
เฮ้ยสะพานอย่าสะพานอย่าขึ้นสองคน
อ้าวเหรอ
มันจะแตก
อ๋อสภาอากาศ เฮ้ยบิน
ล่าสุด
ตอนนั้น
เวท
<laughs>
อย่านะ
พี่มิน ขึ้นมา
เออ
เอ๊ะขอบคุณฮะ
เฮ้ยอะไรลอยไว้เมื่อกี้
อะไรอะไรอะไรลอยเมื่อกี้
เฮ้ยจริงด้วย
โอ้ย
ต้องเด่น
โอ้ย
เอ้มัชเมลโล่มัชเมลโล่
อุ้ยผิด
เชือกฟ้า
ขอกินหน่อย
ทิ้งกระเป๋าไว้น้องเฮ้ยทิ้งกระเป๋าไว้น้อง
อะไรอะไรอะไร
น้อง
เมา
ทิ้งกระเป๋าไว้น้อง
มาฟ้าไม่ดี
อะไรอะไรอะไร
แล้วก็มากระบอกลูกโป่งพี่น้อง
อะไรอะไรอะไร
มีแล้วว่าตัดผู้เล่นหนึ่งคนออกแล้วว่ะ
<laughs>
ลงไปเก็บมะพร้าวแป๊บหนึ่งได้ไหม
ดีมากถ้าทำให้เกิดประโยชน์เลยน้อง มันคือกระเป๋าใส่ลูกโป่งพี่น้อง
ได้โอเคโอเคโอเค
มีน
ไหน
เอ้ยนั่น
ลายนี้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 
ได้เหรอพี่
เห็นปะ เราจะโหดสลิงไปเห็นปะคุณเราจะโหดสลิงไปแล้วขึ้นไปตรงนู้น
อ๋อ อ๋อสวยครับพี่
จากนั้นก็ยิงปืนใหญ่ไปตรงนู้น
เฮ้ย
เฮ้ยเอาดี
วิเคราะห์หมดแล้วน้องเชื่อใจแค่เชื่อใจแค่เชื่อใจ
อ่ะได้ครับพี่ได้ พี่พูดขนาดนี้ผมก็เชื่อ
แต่พี่ไม่รู้จะยิงถึงหรือเปล่านะ
อุ้ย
เนี่ยมุมนี้เลยอะ
มาได้ไหมพี่
มาไม่ได้ ไปไม่ได้
นี่ มีใครมีของปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนไหม
อืม
อย่างเช่น
นี่เอาซีเรียลเลยซีเรียลใส่เข้าไป
เฮ้ยของดีเหรอพี่
เอ้ย
เอ้าเอาซีเรียลกูออกวะ
รอได้
ได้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 
เอ้ย
ใครตกเจ็บหรือเปล่า
ถือว่า ถือว่าถือว่าแผนการใช้ได้ไปมิก
จิบจิบต้องการยาอยากได้ยา
ซีเรียลกูหายไปไหนวะ
ปตี้ปตี้ปตี้เดี๋ยวกูโยนไป
เอามามา
ไปมิก
ไปครับพี่ ไปครับ
อ้าว
อันนี้ไม่อันนี้ฝึกหัดนะอันนี้ฝึกหัดมิน
อ่ะ
อุ้ยอะไรแล้วกดลงล่างไปดิเอ้ยได้ปะ
โอ้
ใกล้เคียงใกล้เคียง
อุ้ย โอ้
ได้ปะได้ปะเจ็บปะ
ปีนปีนเข้าฝั่งนี้
โอ้ยไอ้เหี้ยที่เดิมเลยควย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ เออ
มันได้ลูกโป่งโอ้ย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 
แล้วมึงนะ
ระวังระวังระวัง
ทุกคนลงไปผมจะทำในชีวิตแล้ว ฝากหน่อย แล้วก็อันนี้เขาหกลูกแล้วโอเค
อะไรพี่
ไปเลย
เฮ้ยทุกคนก็ได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เฮ้ย
เจอกันที่อวกาศ คนอื่นไหนอะ
อยู่ข้างล่างมึงอะ
มันนึงปีนอยู่ครับพี่
เฮ้ยเฮ้ย
คน
เฮ้ยเสียงอะไร
มีใครมีอะไรปลาใส่หลังพึ่งได้ไหมฮะ เฮ้ยแต่ได้ทุกคนอยู่ไหนปีไหน
อยู่นี่ครับ
นี่ไปทางนี้ได้นะ
ไม่ใช่นี่แม่
ไม่ต้องหรอกว่าโหดสลิงไปก็ได้แหละโหดข้างล่างอ่ะ พี่สุดอีสามรอบเกือบตาย
เฮ้ย เฮ้ยมี เฮ้ย เฮ้ยใครรู้
มีคนร่วงเหรอ
เฮ้ยมี ไอ้ปาร์ตี้แม่งล่วงมันเกาะไม่ทัน ไอ้เหี้ย
ตายไหมน่ะมียาให้เราไหม
รอรอยเหี้ยอะไรอ่ะมันล่วงไปแล้วมันเกาะไม่ทัน
มีคนจริงปะ เอามาที่ไหนแล้ว
ผมตาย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 
เอ้าไอ้มิกเป็นไรวะ
เรียบร้อย
ผมก็ลื่นตามปาร์ตี้แต่ว่าผมแย่กว่าปาร์ตี้
คืออะไร
ผมไหลตกลงในซอกเลยอะ
แย่มาก
มีทางนี้นึง มีทางนี้นึง
ไอ้เหี้ยปาร์ตี้ไม่ตายแต่น้องกูตายแล้วนะ
นี่มาทางนี้ ตามมา
โอเค ไปกันต่อ
ในวันที่เนี่ยครับในยามที่คนอยู่เยอะอะผมดูเอาฮาแต่วันที่เราเหลือแค่สองคนนะผมเอาจริงไม่มี
ต้องอย่างนี้ดิวะ
เฮ้ยเฮียเกือบไม่พอ มันมัวแต่กระโดด
อ่า
สวย
ผมครับ ไอ้มิกอยู่ไกลปะ
อื
อ้าวมิกเป็นไงอยู่ไกลปะ
น้ำตกเหรอ
ไอ้ปาร์ตี้อะอยู่ไกลปะ
อยู่ตรงน้ำตกอ่ะพี่
น้ำตก
บอกว่าพี่ว่าเจอกันที่ว่า
โอ้
มีอาหารไหมอะ ระวังระวังโดนนะ
มันโคตรโคตรกลมกลืน
ขออาหารหน่อย
ไอ้ตรงน้ำตกอ่ะเนี่ยนะด้านล่างด้านล่างพวกพี่
อะ
ป้อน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 เลย
เอ้ยขอบคุณฮะ
มีนะ
แล้วป้อนสมจริงจัดอะ
นี่ใช่ไหมฮะมิว อันนี้ใช่ไหม รับดิจะรับ
ริมทางว่ะ โอ้ไกลอยู่นะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยสวยสวย
เออ
เฮ้ย
เอาลืมตกมาแล้ว
โอ้ยเฮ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 ้ย
โอ้ดีนะไม่เจ็บ
เอ้ย ไอ้เหี้ยเพื่อนกู
ไหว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 
กูไปรับเพื่อนกูดีปะเนี่ย
ไม่ต้องไหวไหว
โอเค เฮ้ยลื่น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 โอ้ โอ้
อุ้ยเห็ดพิษเห็ดพิษเห็ด
โห
รู้จักแบบกินเลยครับ
เอ้า ไมเคิล
ไอ้เคิลมันลื่น
ว่า
อยู่ไหน
อยู่นี่
ยังไม่ตายใช่ไหม
ยังไม่ตาย แต่โดนเห็ดพิษมันทำร้ายกู
มี มียาเปล่า
เอาแล้วไปกินมันทำไม
ไม่รู้ว่าคือเห็ดพิษหรือเปล่าอ่ะส่งต่อ
ดูยังไงอ่ะ
อ๋อ
อร่อยมี
ผิดหรือเปล่า
ใช่มันคือเห็ดพิษ
อ่ะดูยังไงอ่ะ
อร่อยมากเลย
มันเป็นจุดข้างบนเห็นไหม
มีฟรีทุกคน
จุด
ผม
ถ้าเป็นเห็ดชนิดเดียวกันลักษณะเดียวกันอ่ะ อีกชนิดหนึ่งจะเป็นกากบาท
จุดนี่คือจุดที่เป็นจุด ด่างดำอะนะ
ใช่แล้วนั่นแหละ
แย่แล้ว
อ๋อ
แย่แล้ว
แล้วเอาไปย่างแล้วมันจะหายปะ
แย่แล้วแย่แล้ว
เอาหลับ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 
เอา
พี่แม็กเคิลหลับ เอ้ย
แบกก็แบกขึ้น <laughs> แบกขึ้นมา
อ๋อเหลือจึงหนึ่ง
เหมือนจะต้องแบกมาแล้วล่ะ
เหลือจึงหนึ่งพี่ ติดพิษติดพิษติดพิษ เออหลับ
มีเบนเนตอยู่มีนมาแล้วผมหน่อย
นอน นอนเอา
ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วอะไรเอาใช้ได้เหรอมาใช้ได้เหรอ
นั่นแหละเดินพื้นแล้วมันนี่
เอา
โอ้ยเอาใครเหยียบอ่ะโอ้โห
เอา แล้วมันเพิ่มพิษ
เฮ้ยชีวิตว่ะ
ระวังระวังโดนนะ
พี่ไมเคิลโดนพี่ไมเคิลโดน
ตายกันหมด
พี่ฆ่าไมเคิลพี่ฆ่าพี่ไมเคิลพี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอู้ อู้ อู้
โอ้แล้วหลอดแบบเต็มแบบ
อู้
อ้าว
อู้ อู้ อู้เกือบตายกู ไหวปะน่ะสองคน
แบกอยู่แบกอยู่
ฮัลโหล
เอ้ย ใครเป็นเกีย
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยมาแล้วปาร์ตี้มาแล้ว
เมื่อกี้ไปสำรวจด้านล่างเฉย
พี่
มาขึ้นมาขึ้นมา เห็นนั่นไหมน่ะ
หลุดล่ะ มันหนักกันเนี่ย
ๆนี่หินนะ
ไปฝนหยุดตกแล้วขึ้นมา
บอกพี่ไมเคิลจะตื่นก็สักพักใหญ่เลย
ขอละสักครู่ ตีอยู่ ถึงไหมเนาะ
อันนี้ใช่ไหม
รอรับอยู่ขึ้นมาเลย
ถ้า
เฮ้ยอะไรวะล่ะ
อุ้ยมีสตามิน่าเสริม
เอ้ย
ขอบคุณฮะ ขอบคุณฮะ
ไปกันต่อเราจะไม่ทิ้งกัน แต่น้องกูตายก่อนได้ไงไม่รู้ไอ้เหี้ยเอ้ย
เหงาเลยพี่
ไม่เหงาไม่เหงา พี่มี ลิงก่อนหลังอยู่
<laughs> แล้วมันเป็นไรอ่ะมันหลับเหรอ
พิษไงพี่พิษ
พิษมันเยอะมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แบบเต็มเต็มแบบเต็มเลย
เนี่ยตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตอนแรกอะพี่กูเหลือติ่งเดียวเว้ยถามน้องมึงดิไอ้มิกอะเหลือติ่งเดียวแล้วกูสลบไปรอบนึงกูตื่นขึ้นมาใช่ป่ะ
อ่ะเนี่ยมาละ
แปลเลื่อนไหม
มิวเหยียบกับดักที่กูตายเลยอะ
<laughs>
นั่นแหละพี่โดนพิษแล้วมันนี่
อ๋อ
โอ้ยใครเหยียบอะโอ้
เอา แล้วมัน
ไอ้น้องถ้าจะมาทางนี้ต้องให้อาหารนะน้องมีอาหารไหมข้าวผัดทาง
อ่าฮะถึง
มีเนี่ย
หนี
พักเท้าตรงนี้ พักเท้าตรงหนามอ่ะ
ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป อุ้ยโอ้
เอาเอา เอา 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 ได้ไงอ่ะ
น่าดิ
โอเค
เดี๋ยวไปดูคลิปย้อนหลังเอา
กูโดนเองแหละ
<laughs> ไอ้เหี้ยทั้งหิวทั้งหิวทั้งพิษไอ้เหี้ยทั้งหิวทั้งพิษ
เอาจริงว่ามีเราไปอ้อมอีกทาง อ้อมอีกทางนึงก็ถึงแล้ว อ้อมอีกทางนึงก็ถึงแล้วเว้ยมิ
พี่ไม่กินน้อยหนาเหรอพี่เรียกสอง
มา นั่นน่ะกินทีกูว่าเป็นลมดิ
กินฟรีตามไปเลย
ฝนตกเพื่อนฝนตกได้เหรอ
ไม่น่าได้พี่
ปีน ไม่ขึ้น
ลงมาแบบไม่สบาย
เฮ้ย